สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ ก็มาพบกันที่ไร่นาสวนผสมนะครับ วันนี้จะมา พาชมนะครับ ต้นไม้ ป่าข้าวนะครับ ก็มีการปลูกต้นไม้บนคันนานะครับ วันนี้ก็มาตัดกล้วยด้วยนะครับ ก็พาชมนะครับสวนนะครับ สวนนานะครับ สวนไร่นาสวนผสมว่างั้นนะครับ ก็สดชื่นมากนะครับวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ ก็รกสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ข้าวก็ เริ่มมีออกรวงนะครับ ก็พาชมนะครับ ส่วนบนคันนาก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้มาตัดกล้วยด้วยนะครับ โน่นครับปลูกเป็นแถวบนคันนานะครับ หนึ่งแถวนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นป่าข้าวนะครับ เป็นมีร่องน้ำนะครับมีร่อง นะครับเดี๋ยวเดินพาชมนะครับพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดถนนนะครับ ถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ข้าวก็โดนฝนนะครับ โดนพายุก็มีการล้มบ้างนะครับ ก็ตัดมาบ้างแล้วนะครับ กล้วยนะครับใส่รถไว้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปในนานะครับ ก็มีตัดกล้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนจุดนี้ก็ผมก็จะปลูกทั้ง ไม้ป่าไม้ผลนะครับมะละกอก็มีนะครับ มีไม้ป่าไม้ผล มะละกอก็ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมเป็นแบบนี้นะตะปุ่มตะป่ำไปเลย ขรุขระนะครับ ก็มีมะพร้าวนะครับ มะพร้าว กล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นพะยุงนะครับ พยุงกับ ต้นมะยมมะพร้าว ส่วนด้านข้างนี่ก็ นะครับ ก็จะมีมะละกอนะครับ มีต้น ข้างๆนี่ก็เป็นต้นมะริดนะครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ ต้นมะริดนะครับ ไม้ป่านะครับ ครับเช้านี้ก็สดชื่นนะครับที่ทุ่งนานะครับ ต้นมะริดก็สูงนะครับ ออกยอดดีสวยงามนะครับ ก็มีไม้ป่า มีทั้ง น้อยนานะครับ มะม่วงนะครับ ผสมสารเป็นมีไม้ประดูแดงด้วยนะครับตรง นะครับก็มี กล้วยนะครับ เป็นกล้วยหอมทองครับปลูกสลับกันไปนะครับ แถวเดียวนะครับเพื่อนๆนะ แถวเดียวแถวเดียว นะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ